What is it?
แม่ทำเกี๊ยวหยีให้โอนมันก็ทำดอกไม้ให้แม่ไง แต่ต้องหาที่วางที่ไม่มีมดก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวมดมากิน
โอ้ โอ้ my god ผู้ชายให้ดอกไม้
จากผัก
ว้าตายแล้วผู้ชายให้ดอกไม้อะคือต้องบอกว่าถ้ามัวแต่คิดเยอะเดี๋ยวเราจะไม่ได้กินอะไรกันเลยนะผักกาดขาวตั้งแต่วันที่เจเจมายังอยู่หัวไชเท้าวันนั้นมีลืมทำมันตายไปเรียบร้อยแล้วค่ะมีวางจนลืมอันนี้เมื่อวานที่ต่อเพิ่งเอามาให้ใหม่ยี่สิบบาทหัวไชเท้าอ้วนใช่ผักกวางตุ้งไต้หวันที่ได้มามีลูกชิ้นปลาหมึกแล้วก็เกี๊ยมอีเกี๊ยมอีไพจิตรนี่แบบชอบกินมากชอบกินมากๆเมื่อก่อนตอนที่ที่อยู่บ้านที่อิสรภาพอะแม่ค้าเขาจะหิ้วขึ้นรถไฟมาจากราชบุรีมาขายของบ้านต้องได้กินต้องได้กินแต่ไม่เคยไม่เคยไปซื้อทันไงนานมากกว่าจะได้กินตอนเด็กๆอ้วนติดเกี๊ยมอีแล้วก็พัฒนามาเป็นอุด้งแต่วันเนี้ยจริงๆยังมีอะไรนะข้าวโพดอ่อนอยู่ยังมีอะไรอยู่เดี๋ยวขอต้มเป็นซุปอันนี้ก่อนกะหล่ำปีก็ยังมีเสร็จซุปหม้อนี้แล้วเดี๋ยวก็จะ apply ให้มันไปเป็นจับฉ่ายซึ่งมี everything jingle bell กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินเพราะทำแล้วโอเคนะโอเค
แหละนะคะ
โอเคไหม
แม่ก็รู้ว่าไม่ชอบหมึก
เรื่องของโอน
ตรงที่มันจะมีไส้กรอกอะมันจะเผ็ดๆอยู่
ไม่เกี่ยวอันนี้คนละอย่างอันนั้นลูกชิ้นหมึกไม่ใช่หมึกอันนั้นคนละหมึกอันนั้นมัน sausage หมึกอันนั้นมัน
ไม่ใช่ แล้วมันจะเผ็ดไหม
sausage เซเว่นมันเผ็ดอันนี้ไม่เผ็ดค่ะอันนี้ไม่เผ็ดอันนี้หมึก
โอเค
หมึกหมึก
รู้แล้ว
ไปตั้งน้ำถ้าไม่ช่วยทำจะไม่ได้กินวันนี้บอกจริงไปเลยตั้งน้ำเดือดนะบัดนาวมาแล้วหัวไชเท้าผักกาดขาวกวางตุ้งไต้หวันเอาถังน้ำมาแช่ผักล้างผักก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปต้มเปลืองน้ำแท้นอ
ผักเดือดแล้วครับต่อมามันก็จะใส่ลูกชิ้นปลาหมึกหมดเลยครับลงไปเลยพวกมันจะโดนเดือดไหมก็โดนเดือดสิเราอยู่ในหม้ออ้าวหรือ
ไปเอานั่นมาได้แล้วเกี๊ยมอีมาวางนึ่ง
ฮะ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 
วางของวางดีๆเดี๋ยวปิดฝาไม่ได้เอาเอาเกี๊ยมอีลงคราวนี้เดี๋ยวรอเขาเดือดอีกพักหนึ่งแล้วก็เอาเต้าหู้ใส่
เต้าหู้ไข่
ใช่ใช่แป๊บนึงเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
เดือดแล้วต่อมาก็ใส่เต้าหู้ไข่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เดือดมากอย่างเงี้ยพุ่งมาชัวร์
เอามาเร็ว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 อู้ยปลาหมึกปลาหมึกโต
โอ้โหตก มาบุกโตไว
ปลาหมึกโตไว้ใส่เต้าหู้ไข่ลงไป
ขอให้โตมีความสุขนะ
ขอให้โตอย่างมีความสุขโอเคอีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็ได้กินโอ๊ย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 ร้อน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 
แกจะต้องให้ลงลงอ่ะ
ร้อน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 
เพราะมันเดือด
เกี๊ยมอีหน้าตาดี รอซุปผักมาลงได้เวลาแล้ว มาแล้วจ้า เมนู เกี๊ยมอี ลูกชิ้นปลาหมึก และซุปผัก เต้าหู้ไข่ของเด็กชายอีอุน แล้วก็ ดอกไม้ของ อีมิ น่ารักจุงเบย มาเอาไปเร็วกินร้อนๆจะได้อร่อย โอเคครับเคครับ
และ
เฮ้ย
อีนี่มันกินเอง
จุบเพื่อ ร้อนนะ
เดี๋ยวนี้